ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับ Dart Zone Thailand นะคะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่ Over Farm นะคะ ซึ่งเป็นคาเฟ่ฟาร์มค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะอยู่กันในช่วง Dart Kids EP 1 เย้ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาทำให้ทุกคนเนี่ย ได้รับรู้ถึงความสนุกของ Dart Zone แล้วก็ร่วมสนุกไปกับเรามากยิ่งขึ้นนะคะ แต่เรามีเกมสนุกๆนะคะ ให้กับผู้ชมทางบ้านได้ร่วมสนุกกันด้วย ซึ่งสามารถติดตามกติกาและเงื่อนไขนะคะ ได้ที่ Facebook Page Dart Zone Thailand นะ และของรางวัลที่เราจะแจกก็คือ นี่ ชิง แล้วเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องๆที่จะมาร่วมแข่งขันกับเราในวันนี้แล้วเนาะแล้วก็เราจะแบ่งกันเป็นทั้งหมด 2 ทีมค่ะ ทีมนี้ชนะแน่ค่ะ ค่ะเราก็อยู่กันในด่านที่ 1 แล้วนะคะ ก็คือด่าน Headshot ค่ะ ก็กติกาง่ายมากเลยนะคะ เราจะมีกระสุนให้ทั้งหมด 4 นัดนะของแต่ละคนนะคะ ก็คือยิงไปที่แก้วนะ ถ้าโดน 1 ใบนะคะเราก็จะได้ 5 แต้มและได้ 4 นัดนี้เนี่ย เด็กๆจะได้กันกี่แต้มเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
ไป go
โดนแน่ๆโดนแน่ๆเย้
โอ้ ยแน่น
5 points.
5 point แล้วเร็ว5คะแนน
I believe.
โอ้ย come
เอาลงเตี้ยหน่อยดีกว่า ลงเตี้ยหน่อย 5 points
โอ้ย
โอเค
โอ้โห
ยิงให้ตรงกับเป้า
No.
Shake it. Shaking real hard. Yay.
แบบนี้
เอาลูกกระสุนเอาขวามาลงเตี้ยหน่อย Close.
Last one.
Last one, last one.
A little bit down.
โอ้ย
Yeah, come on.
โอ้ย
โอ้ยก็เจ็บเอาหมดลงมองเป้า ได้ เย้
โอ้โห
กระบู
เอายัง
You have to crouch. Crouch.
โอ้โห
จบแล้วจบแล้ว ตีนัดไง
วันวัน
ไป
ไม่ต้องดูแล้วงี้ โอ้ย
I knew it. She was just as bad as I saw.
โอ๊ย
โอ้ย ห่างไกลสุดแล้วเนี่ยคนเนี้ย
Last time she didn't get it.
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับด่านที่1ก็ อย่างที่เห็นเลยค่ะ และนี่ก็คือด่านที่2นะคะคือ Tin Can โดยกติกาของเราเนี่ยเราจะให้ใช้สเปกตรัมนะคะคนละ8นัดนะยิงไปที่เจ้าแก้วตัวนี้นะคะซึ่งถ้าล้มกี่ใบเนี่ยก็จะนับเป็นแต้มนะล้ม1ใบเท่ากับ5แต้มนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องๆเนี่ย จะทำให้ล้มได้ทั้งหมดกี่ใบกันเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
Ready.
เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับเกม Headshot และเกม Tin Can นะคะสนุกกันไหมก็อย่างที่เห็นเนาะแต่ละทีมก็คือแม่นกันมากแม่นเวอร์แม่นซะจนกรรมการนับคะแนนไม่ทันกันเลยทีเดียวเชียวนะคะแล้วก็อยากจะเน้นย้ำนะคะถึงกิจกรรมที่เราจะให้ผู้ชมทางบ้านได้ร่วมเล่นกับเราเนาะสามารถติดตามกติกาแล้วก็เงื่อนไขต่างๆนะคะได้ที่ Facebook Fanpage Dart Zone Thailand นะ แล้วก็ก่อนที่จะมาร่วมสนุกกับเราทุกคนต้องไปดู EP 2 แล้วก็ EP 3 กันก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นไปดูกันต่อเลยค่ะว่าแต่ละทีมจะเป็นยังไง เจอกันค่ะ